สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเรานะครับกับบริการคลิปเป็นนาย Forex ครับและข่าววันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
เชียงใหม่เตรียมลุกเป็นไฟ เสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ Uhas ยกคลังความรู้ทองคำมาไว้ตรงหน้าคุณแล้ว 4 เวิร์กช็อปจัดหนัก การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน AI EA กราฟเปล่า และเทคนิคสุดล้ำ พร้อมอัปเดตเครื่องมือใหม่ล่าสุดจากทาง Uhas ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถทำกำไรจากการเทรดทองได้ และลุ้นรางวัลมากมายรวมมูลค่ามากกว่า 100,000 บาท นี่คืองานสัมมนาสอนเทรดทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยจัดในภาคเหนือ อัดแน่นด้วยเนื้อหาพร้อม Networking Party ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่นั่งมีจำกัดครับ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจสามารถกดลงทะเบียนได้แล้วตอนนี้ ลงทะเบียนก่อน รับสิทธิ์ก่อน แล้วพบกันครับที่โรงแรม Marriott Chiang Mai เสาร์ที่ 31 พฤษภาคม แล้วการเทรดทองของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ก็อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยข่าวนอกตลาดนะครับวันนี้นะครับสำหรับตัวดอลลาร์นะฮะก็มีข่าวใหญ่อยู่พอสมควรก็คือเมื่อเช้านี้ศาลการค้าระหว่างประเทศนะครับของสหรัฐเนี่ยในนิวยอร์กเนี่ยมีคำสั่งในวันพุธที่ผ่านมานะครับให้ระงับการใช้มาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะโดยศาลเนี่ยตัดสินว่าคุณทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตด้วยการกำหนดภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศที่ขายสินค้าให้กับสหรัฐนั่นเองมากกว่าที่ซื้อจากสหรัฐครับคำตัดสินของศาลนะครับการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีขึ้นนะฮะหลังจากการมีการยื่นฟ้องหลายคดีที่โต้แย้งว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขตในการกำหนดภาษีนำเข้าเป็นวงกว้างนะครับทั้งนี้เนี่ยศาลการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งตั้งอยู่ในแมนฮัตตันของนิวยอร์กนะฮะระบุว่ารัฐธรรมนูญสหรัฐนะครับใช้อำนาจเฉพาะแก่รัฐสภาในการกำหนดกฎเกณฑ์ด้านการค้า กับประเทศอื่นๆนะครับซึ่งไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วยอำนาจฉุกเฉินของประธานาธิบดีในการปกป้องเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองซึ่งคณะผู้พิพากษา3คนเนี่ยระบุนะครับตัดสินว่าศาลเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าการใช้ภาษีของประธานาธิบดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ฉลาดหรือได้ผลหรือไม่นะฮะแต่การใช้นั้นเนี่ยไม่สามารถกระทำได้ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ฉลาดหรือว่ามันไม่ได้ผลแต่เพราะกฎหมายของรัฐบาลกลางเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นนะครับซึ่งหลังจากที่รายงานระบุนะครับก็มีการยื่นอุทธรณ์นะครับจากฝ่ายบริหารของทรัมป์นะครับในไม่กี่นาทีต่อมานะฮะกลับมาในสกุลเงินของดอลลาร์สหรัฐกันบ้างนะครับสำหรับการประชุม FOMC นะฮะวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 เนี่ยสะท้อนท่าทีระมัดระวังของเฟดนะครับโดยเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยยังรอดูสถานการณ์เงินเฟ้อนะครับถูกมองว่าอาจยืดเยื้อนานกว่าที่คาดไว้ขณะเดียวกันนะครับเฟดเนี่ยเตือนว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจสูญเสียสถานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในระยะยาวครับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยถูกมองว่าอ่อนแอลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลกระทบของนโยบายภาษีของคุณทรัมป์เนี่ยก็ส่งผลให้มีการคาดการณ์ในปี 2025 ถึงปี 2026 นะครับถูกปรับลดลงนะครับโดยดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า DXY เนี่ยก็มีการล่วงหลุด 100 เป็นการชั่วคราวเนาะก่อนมีการดีดกลับเหนือ 19.90 โดยฝั่งซื้อเนี่ยยังพยายามพยุงราคาไว้ โดยนักวิเคราะห์นะครับประเมินว่าหากเฟดยังไม่ชัดเจนเรื่องทิศทางของดอกเบี้ยเนี่ยดอลลาร์สหรัฐนะครับอาจเผชิญแรงเทขายต่อในระยะกลางได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐนะไปดูกันต่อที่เงินปอนด์อังกฤษนะครับสำหรับเงินปอนด์อังกฤษเนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงในวันพุธที่ผ่านมา หลังแข็งค่ามาหลายวันติดต่อกันนะครับเพราะนักลงทุนเนี่ยรอความชัดเจนว่า BOE นั้นจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหรือเปล่านะครับในการประชุมเดือนหน้านะฮะหลังมีการลดลงไปแล้วที่ 25 basis point นะครับเหลือเพียงแค่ 4.25% นะฮะไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะแม้ BOE นะครับจะส่งสัญญาณลดแบบค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยแต่ข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยกลับออกมาดีเกินคาด ทั้งเงินเฟ้อภาคบริการนะครับที่มีการพุ่งขึ้น 5.4% นะครับ ยอดค้าปลีกโตเนี่ย 1.2% และ GDP ไตรมาสแรกเนี่ยโตถึง 0.7% นะครับขณะเดียวกัน IMF เนี่ยมีการปรับคาดการณ์ GDP ในปีนี้เนี่ย เป็น 1.2 นะทำให้ BOE นะครับอาจชะลอการลดดอกเบี้ยได้ ทีนี้ไปดูกันต่อที่คู่เงินอย่างยูโรนะครับสำหรับ EU เนี่ยก็มีการฟื้นตัวในช่วงระยะสั้นๆนะครับเมื่อวานนี้นะโดยรับแรงหนุนแถวๆ 1.1300 นะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านแนวต้านที่ 1.1340 เท่าไหร่นะครับโดยข้อมูลฝั่งยุโรปเนี่ยก็กดดัน ทางฝั่งเงินยูโรอยู่ด้วยนะครับในฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนเมษายนนะครับเพิ่มขึ้น 0.3% นะครับจากติดลบอยู่ 1.1 นะฮะต่ำกว่าที่คาดไว้ 0.8% ขณะเดียวกันนะครับ GDP ไตรมาสแรกนะครับก็มีโตเพียงแค่ 0.1% ตามคาด แล้วก็การจ้างงานนั้นลดลงด้วยเช่นกันนะครับ 0.1%จากการที่คาดการณ์ว่าจะคงที่นะครับด้านเยอรมนีเนี่ยอัตราการว่างงานก็คงที่อยู่ที่ 6.3% นะครับแต่การจ้างงานลดลง 34,000 ตำแหน่งเนาะสูงกว่าที่คาดไว้ 11,000 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่ามีการเติบโตมากถึง 3 เท่าเลยนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่หลายๆคนเนี่ยออกมาหนุนให้มีการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับอย่างคุณบิลลอยแล้วก็คุณน็อตนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเงินยูโรเนี่ยก็อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดอลลาร์สหรัฐก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะครับมาดูกันต่อที่เงินเยนญี่ปุ่นนะครับสำหรับเงินเยนเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยที่ 0.2% นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าเงินสกุลเงินอื่นๆในกลุ่ม G10 นะครับหรือว่า G10 ของเรานะครับส่วนใหญ่ในช่วงการซื้อขาย ที่ผ่านๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงาอยู่พอสมควรนะครับจากแรงหนุนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะที่เพิ่มขึ้นหลังจากมีการประมูลพันธบัตรล่าสุดออกมาเนี่ยอ่อนแอนะครับส่งผลให้สเปรดนั้นแคบลงและก็หนุนค่าเงินเยนด้วยนะครับแม้ว่าข้อมูลภายในประเทศเนี่ยยังคงจำกัดอยู่แต่ว่าตลาดเนี่ยยังคงจับตาดูข้อมูลสำคัญในช่วงปลายสัปดาห์นี้เช่น ตัวเลขการจ้างงานนะครับ CPI โตเกียวนะครับหรือว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะผลผลิต อุตสาหกรรมแล้วก็ยอดค้าปลีกนะครับรวมไปถึงคำกล่าวของผู้ว่าการอุเอดะนะครับว่าจะมีการส่งสัญญาณใดๆก่อนหรือเปล่าที่จะมีการประชุมในวันที่ 17 มิถุนายนนะครับมาดูกันต่อที่ดอลลาร์แคนาดานะครับสำหรับดอลลาร์แคนาดาเนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยในวันนี้นะครับหลังตลาดเนี่ยเริ่มคาดการณ์ว่าธนาคารกลางแคนาดาหรือว่า BOC นะครับอาจลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าได้แม้อัตราเงินเฟ้อในเดือนเมษายนนะครับจะลดลงเหลืออยู่เพียงแค่ 1.7% นะครับแต่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับซึ่งไม่รวมอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเป็น 0.15% นะครับซึ่งก็ยังสูงกว่าระดับเป้าหมายที่พวกเขานั้นวางเอาไว้ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในเรื่องนโยบายทางการเงินนั่นเองตลาดตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะตั้งคำถามว่า BOC นั้นอาจจะลดดอกเบี้ยที่ 25 basis point หรือเปล่านะครับโดยเชื่อว่าเศรษฐกิจในแคนาดานะครับอาจเริ่มชะลอตัวลงหลังจากภาวะดอกเบี้ยสูงก่อนหน้านี้เนาะนักลงทุนก็เลยจับตาดูความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำใบ้จากเจ้าหน้าที่ BOC ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงสัปดาห์หน้ามาดูกันต่อที่ค่าเงินฟรังนะครับคู่เงินอย่างยูฟรังเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวระดับที่ 0.8280 นะครับหลังพุ่งขึ้นเกือบ 1% นะฮะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนาะจากแรงหนุนของดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะครับโดยยังยืนเหนือระดับสำคัญที่ 0.8250 นะครับขณะเดียวกันเนี่ยดัชนีดอลลาร์นี่ก็มีการทรงตัวอยู่แถวๆ 99.50 นั่นเองนะครับซึ่งก็ ต้องไปรอดูว่าตลาดจะ เชื่อมั่นอย่างไรได้บ้างนะครับแม้ว่าฟรังสวิสเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจโลกนะครับแต่ประธาน SNB นะคุณมาตินชเลเกลเนี่ยก็แสดงความกังวลว่าเงินเฟ้อนะครับอาจจะติดลบในช่วงข้างหน้าหรือว่าในอนาคตก็ได้นะครับพร้อมย้ำว่า SNB เนี่ยอาจให้ความสำคัญเกี่ยวกับเสถียรภาพราคานะครับในระยะกลางมากกว่าเงินเฟ้อในสวิสนะครับในเดือนเมษายนนะก็อยู่ที่ 0.0% นะครับซึ่งก็ต่ำกว่ากรอบเป้าหมายที่พวกเขาวางเอาไว้ก็คือ 0.0 ถึง 2% นะครับของ SNB เนี่ยทำให้ตลาดคาดการณ์ว่า SNB นะครับอาจจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับในการประชุมวันที่ 19 มิถุนายนนะครับโดยมีโอกาสถึง 75% นะครับที่จะลดอีก 25 basis point นะครับซึ่งก็จะเหลือประมาณ 0% เลยนะครับแล้วก็อีก 25 basis point เนี่ยอาจจะมีการลดแรงถึง 50 basis point นะครับซึ่งก็ กลับเข้ามาสู่ที่ นโยบายติดลบอีกครั้งหนึ่งมาดูกันต่อที่ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับสำหรับดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยยังมีการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับหลังเงินเฟ้อในเดือนเมษายนเนี่ยทรงตัวอยู่ที่ 2.4% ซึ่งแม้ว่าอยู่ในกรอบของเป้าหมาย RBA นะครับแต่ตลาดเนี่ยเริ่มคาดว่าอาจมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกรกฎาคมนะครับหลังจากการที่อัตราดอกเบี้ยถูกปรับลดลงมาอยู่ที่ 3.85% นะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะนอกจากนี้เนี่ยความอ่อนแอของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยจีนเนี่ยซึ่งก็เป็นคู่ค้าหลักของออสเตรเลียนะครับยิ่งกดดันทำให้ออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ย ถูกกดดันอย่างเพิ่มเติมขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งเฟดนะครับหรือว่าฝั่งสหรัฐนะครับก็ส่งสัญญาณถึง นโยบายที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับทำให้ความต่างของดอกเบี้ยที่หนุนข้างดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเหนือกว่านั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ข่าวในตลาดนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับสำหรับวันพฤหัสที่ 29 นะฮะ ก็มีประชุมสรุปการประชุมของ FOMC ไปแล้วนะครับเวลาตีหนึ่งเนาะก็อย่างที่ผมรายงานไปเลยว่าเฟดเนี่ยมีท่าทีที่ จับตาดูเงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดเลยนะครับซึ่งก็อาจจะมีการคงดอกเบี้ยได้ในอนาคตเนาะส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดของฟรังก์สวิสนะครับยูโรฮะทั้งฝั่งฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันเลยนะครับ liquidity ในช่วงนี้ทั้งคู่ยูฟรังก็ดีนะครับหรือว่าอาจจะ ทางฝั่ง EU เนี่ยอาจจะมี volume ที่เข้ามาเบาบางนะครับ แล้วก็เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับจะมี Prelim GDP เนาะไตรมาสต่อไตรมาสคาดการณ์ว่า GDP ในไตรมาสต่อไปเนี่ยจะออกมาแบบไหน ซึ่งตลาดเนี่ยออกมาคาดการณ์ว่าจะติดลบนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูถ้าออกมาติดลบจริงก็อาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐถูกเทขายได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข่าวในตลาดในวันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับว่าเราสามารถวางแผนการเทรดอย่างไรได้บ้างสำหรับการวางแผนการเทรดในวันนี้นะครับคู่เงินอย่าง EU เนี่ยมีการหลุด low ลงมาแล้วนะครับฉะนั้นเราจะเอาโซนที่เรารับเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับฉะนั้น เล่นกันแนว sell ไปเลยเพราะว่าเขาทำทรงเนี่ยชัดเจนแล้วก็ผมบอกว่าเมื่อวานนี้ถ้ามีการหลุดตรงนี้ไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งก็คือปรับเทรนกันใหม่เนาะฉะนั้น เอาโซนนี้เป็นโซนเข้า sell นะครับปึ๊บเราเก็บ TP กันตรงนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวให้ดีกว่าเดี๋ยวดูยากนะครับมันจะกลมกลืนไปหน่อย SL เนี่ยอยู่ไม่เกินประมาณ 1.132 นะครับถ้า ไม่มีอะไรที่ผันผวนมากมายขนาดนั้นคิดว่าอาจจะปรับตัวลดลงต่อไปต่อนะสำหรับตัวคู่เงินอย่าง EU เนี่ยนะครับTP 1อยู่ประมาณ 1.121 นะครับส่วน TP ที่2เนี่ยอยู่ประมาณ 1.117 นะครับในช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนนะดูจากแท่งเทียน4ชั่วโมงนะครับ ไม่มีแรงมีแรงซื้อเข้ามานะแต่ว่าโดน reject ราคา ในแนวต้านทีเดียวแบบแนวต้านเล็กๆก็โดน reject ลงมาฉะนั้น เราจะปรับแผนกันใหม่นะครับสำหรับคู่เงินทาง EU เนาะไปดูกันต่อที่ GU นะครับสำหรับ GU เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันราคาก็ยังยืนราคาได้อยู่เนาะช่วงบริเวณ 1.344 นะครับจนถึง 1.340 นะครับ รอลุ้นว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะครับรอปิดสัก แท่งนี้ก่อนละกันนะครับช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับถ้าปิดได้ปุ๊บแล้วยืนเหนือบริเวณ 1.345 ได้หรือว่าสักครึ่งแท่งบริเวณ bearish ตัวนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใหม่เนาะสำหรับตัว4ชั่วโมง GU นะครับผม SL ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ก็ยังมองว่าตัวเงินปอนด์ยังคง มีความน่าสนใจมากกว่าแล้วกันเนาะถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในการเทรดคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะต้องรอดูหน้างานอีกทีนึงเพราะว่าระหว่างวันเนี่ย จากที่ผมสังเกตไป volume เข้ามาแปลกๆมากนะครับฉะนั้น MM กันได้ดีแล้วกันนะครับสำหรับ UJ ในวันนี้นะครับแผนการเทรดในวันนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรอเขากลับลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ บริเวณแถวๆ 145.2 นะครับจนถึง 144.7 นะครับ เรา buy ขึ้นไปเก็บ TP กัน เล่นกันตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ SL เนี่ยอยู่ไม่เกินประมาณ 144.4 นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าแรงซื้อกลับมาทะลุตรงนี้อีกเนี่ย อาจจะวิ่งกลับไปแถวนู้นเลยนะครับ147 ตรงนี้บริเวณนี้ได้เลยนะสำหรับ TV2 เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูอีกทีหนึ่งว่าแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยมีเยอะหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งด้วยนะ สำหรับตัว UJ นะครับไปดูกันต่อที่ UCAD นะครับสำหรับตัว UCAD เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ปัจจุบัน ยังอยู่ในกรอบเนาะยังอยู่ในโซนที่เราวางเอาไว้นะครับยังไม่ค่อยวิ่งไปไหนมากก็ยังใช้แผนเดิมอยู่นะฮะช่วงบริเวณ 1.384 นะครับจนถึง 1.388 นะฮะ sell ลงมาเก็บ TP แรกก็คือ 1.379 นะครับ TP ที่2เนี่ย low ตรงนี้เลยก็คือ 1.370 นะครับรอดูกันอีกทีหนึ่ง SL เนี่ยอยู่ประมาณ 1.392 นะครับ ถ้าผิดแผนก็ปล่อยให้ไปโดน SL เลยนะครับหรือว่าจะดูท่าทีว่า แท่งต่อไปเนี่ยจะพ้นตรง จะเบรกขึ้นไปหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นถ้าเบรกไปก็ ให้แนะนำว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะ cut loss ไปก็ได้นะฮะไปดูกันต่อที่ยูฟลังนะครับสำหรับการวางแผนการเทรดในวันนี้นะครับสำหรับยูฟลังเนี่ยคิดว่าเราจะรอให้เขากลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อมีการเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะรอเขากลับมาสัก รอบหนึ่งแล้วก็ที่เก็บ TP ตรงนี้ไปนะครับ low ก็คือแนวต้านเก่าเนี่ยแหละนะครับ ส่วน TP ที่2นี่อยู่ประมาณนี้SL อยู่ประมาณนี้นะครับ 0.824 นะครับ ประมาณ1ต่อ1ได้นะฮะถ้า MM กันดีๆนะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแปลกอยู่พอสมควรเนาะในช่วงนี้เนี่ยเทรดค่อนข้างยากเนาะภายในเดือนนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเนื่องจากนโยบายภาษีที่มันไม่มั่นคงด้วยนะครับว่าจะดิวยังไงนะฮะหรือว่าจะเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่าเนาะก็ทำให้ตัว คู่เงินเนี่ยหลายๆคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับมาดูกันต่อที่ AU นะครับ AU ก็ยังถือว่าเล่นอยู่ในกรอบเนาะเราก็ตามแผนเดิมก็คือ ขึ้นไปข้างบนเรา sell ลงมา 0.648 นะครับจนถึง 0.651 sell ลงมาแถวๆ 0.643 นะครับเก็บ TP กันกึ่งกลางกลับไปข้างล่างเนี่ยเราก็ buy ขึ้นมานะครับช่วงบริเวณ 0.636 นะจนถึง 0.633 นะครับกลับขึ้นไปประมาณนี้แล้วกันเล่นกันง่ายๆไปก่อนเนาะสำหรับ AU นะครับ มาดูกันต่อที่ NU นะครับสำหรับ NU เนี่ย เอาจริงแล้วเนี่ย เมื่อวานผมบอกว่าทับมือใช่ไหม วันนี้ก็ เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็ขอทับมืออีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับ NU เนี่ยโอ้โห ไม่ไปไหนเลยนะครับราคากลายเป็นว่าจะเบรกลงก็ไม่ใช่นะครับตีเส้น trend line ก็ตีไปแล้วนะครับกลายเป็นว่า เราจะ buy ขึ้นต่อก็ไม่ได้นะครับราคาไม่ไปไหนเลยนะครับ กวาดหมดเลย liquidity ที่ช่วงนี้จะ buy จะ sell ก็โดนกันหมดนะฮะในช่วงนี้ก็ทับมือไปกันก่อนสำหรับตัว NU เนาะสำหรับแผนการเทรดในวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับหลายๆคู่เนี่ยค่อนข้างจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างที่จะวางแผนยากอยู่พอสมควรนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในการเทรดนะครับแล้วก็รับมือกับสภาวะการเทรดได้ทุกสภาวะเลยนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนถ้าผิดแผนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถหาแก้ไม้ใหม่ได้เนาะสำหรับในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนา Forex นะครับในวันพรุ่งนี้นะเราจะวางแผนอย่างไรนะครับหรือว่ามีข่าวอะไรเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด